สบายดีพี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวนำกันกินข้าวตอนแลงๆพี่น้อง ก็มี หนังเค็มพี่น้องสี่ตอน แล้วก็ มะอื้อเสาคูนเพิ่นหนึ่งพี่น้องคือมันฟักทองแหละ มาพี่น้องมา แล้วก็เจียวพริกกินข้าวสองคนมื้อนี้พี่น้อง เด็กน้อยเพิ่นนอนแหละสาวแพทย์ชาวน้ำสาวอ้อมมันก็นอนนอนบ้าน มาพี่น้อง บงใส่ แป้นรถได้พี่น้องเลย อาจจะบ่เห็นแน่เด้อพี่น้อง
มาม่ายังเจ้า
ใช่ มาพี่น้องมา อ๋อข้าวกินสองคนพี่น้องโอ้ ปิ๊บบักใหญ่เนี่ย นอนฟังเสียงเขียดตะแอกพี่น้องเลย มีไห้อยู่หน้า โอ้มาก็ถ้ากินอยู่สองตัว บ่าวแดงกับบ่าวลายเหรอ บ่าวแดงสาวแดงกับ บ่าวลาย ใช่ ไพ่ โซลาร์เซลล์ก็ ใช่พัดลมนะพี่น้องนี่ไฟมาออกมาจากพัดลมนี่เลย นี่เถอะ นี่พันป่ายนี่เลยนี่ไฟออกมาแต่นี่เลย พัดลมนี่ก็ว่าเย็นบะยัง มาพี่น้องมา ใช่ไฟชายกิน ข้าว เปิดพัดอันน่ะดอกไฟพัดลมก็บ่หง ก็บ่แห้ง กินข้าวสองคนมื้อนี้ นี่ปลาปากยังบ่ชุกนี่น้องเอ้ย ไผก็มอดเบิดแหละ ไผก็ดังยากยาก ชุกแล้วบ่ มื้อนี่
มัน
เนาะ แล้วพริกแห้ง
แซ่บอยู่บ่เจียว แซ่บอยู่บ่
ชุกหรือป้งแล้ว
ลมพอแห้ง เอาปลาขึ้นใส่
ปิ้งปลา มันเหรอพี่น้อง
ปลาอีออมมาไหม
เทียงใกล้ก็เอาให้พี่น้องเลย
บนปลาอีออมมาไหม
บอก
อ่ะเอามาหย่อนบาท
มันปากเจ้าออมบ่มีพี่น้องเอ้ยเมื่อนอนบ้าน ออกมาแล้วก็เมื่อคือเก่า
อ้าวมันหลอดเจ้าให้ออกมา
มาส่งน้องนะ
มันไปยังไง โอเค
หมายมือผมจับมา
นอนเหรอ อยากจะนอนได้มันเหงา เออทำมากิน
เจ้าคุณเอาไพ่ไปแล้วมืดพี่น้องเลย ดอกไผ่นี่มันก็บ่วุ่ง ดอกไผ่พันลม ทุกละ
เอาออกอัน
ยัง
มาอื้ออ่ะโคใจพาติดเขา
ไปไป
ไป
ไม่ได้กินผัก ยายรู้มันได้ปลาปากเหรอ ก็ฮ้อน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  ดูพี่น้องนี่ มาพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บๆเลยปลาปาก มัดกับเคลือบเลยพี่น้องเลย
มันใช่ปะ
มัน ก้างลาย
มันน้ำก็ไม่ได้กินของเขา มันกินมาม่าแล้ว อยากกินนมเอานมให้กินแต่นอน แค่มันก้อน มันมานอนเถอะ ได้ปลาพยังซื้อมา
เอายัง ไม่ใช่มองมาพี่น้องเลย
ใช้เบ็ดบ่ได้ปะ
ไอ้เบ็ดปลาบ่ได้ เบ็ดกบก็บ่ได้เบ็ดกบสองโตพี่น้องเอ้ย คืนวัน
แล้วไข่นะแบบ
ใช่แม่ง
อืม
พี่ชายกับพี่ชายน้อยๆนะน้องเอ้ย มันถวกอยู่บ้าน
ปากหมัดกินเขาก็จะ เดี๋ยวอ้อมเอาลงทองมากิน เมื่อกับ ได้เฮ็ดเมื่อแล้วค่ะเนี่ย ว่าเราแกงเฮ็ด
บ่ได้บ่มี เบ็ดออกทั้งอื่น
ขอไอแพดแล้วหาหาเลย
ฮะ
ขอไอแพดหาหา แล้วบอกแพด แล้วแน่ว่าจะเมื่อบันดง เราเออเรา แล้วแบบอะไรก็บ่ถือเงิน คันถือเงินจะซื้อเรา ใส่ตู้ไว้ ป่าม่วง แล้วบอกว่า
นอน แล้วเนาะ แล้วเราไป
เฮ็ดหยัง บอก
เอา
เราไปละ
ไปฮะ
ฮะ
ไปฮะ เอาล่ะพี่น้องจบคลิปไว้ตัวนี้พบกันคลิปหน้า มักกะกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องกดติดตามไปเลยพี่น้อง